พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า บรรดาบุตรทั้งหลาย บุตรที่เชื่อฟังมารดาบิดา เป็นบุตรที่ประเสริฐ ลูกทั้งหลายที่จะได้ดิบได้ดี ส่วนมากก็เกิดจากการที่พ่อแม่ได้ช่วยกันอบรมสั่งสอน เหมือนกับต้นไม้ที่เราช่วยพยุงให้เขาเติบโต จะไปทางทิศไหน เราก็มีการดัด มีการปลูก มีการรดน้ำ มีการใส่ปุ๋ยประคับประคอง ต้นไม้นั้นก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง ไม่เป็นเหยื่อของสัตว์หรือหนอนที่จะต้องมากินไป ฉะนั้นเราต้องการจะให้ลูกเราได้ดี เราก็จะต้องประคับประคองดูแล เหมือนกับว่าเป็ดไก่หรือห่าน มันต้องการจะให้ลูกมันเป็นตัวเป็นตน มันก็ต้องใช้วิธีการกก การฟักให้ความอบอุ่น ไม่งั้นไข่มันก็ด้าน เป็นตัวเป็นตนไม่ได้เหมือนกัน พระพุทธเจ้าท่านได้สอนอยู่เสมอว่า หน้าที่ของลูกก็จะต้องเชื่อฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ลูกคนไหนที่เชื่อพ่อเชื่อแม่ อบรมมีความเคารพพ่อเคารพแม่ ลูกคนนั้นส่วนมากก็จะมีความเจริญเติบโต มีความเจริญรุ่งเรืองไวกว่าคนอื่น เพราะความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี อยากรู้ว่าคนไหน ลูกคนไหนเป็นคนดี ก็ดูที่ว่าเชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่ หรือมีความกตัญญูรักพ่อรักแม่ผู้ให้กำเนิด นี่เป็นสัจธรรมมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ แม้แต่ปัจจุบันก็เหมือนกัน ลูกคนไหนที่เชื่อฟังพ่อเชื่อฟังแม่ เคารพพ่อแม่ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา คนนั้นก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองฝ่ายเดียว อย่างที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า บุคคลที่รักพ่อรักแม่ รักปู่ย่าตายาย รักต้นตระกูล ก็จะต้องมีการเชื่อฟัง เพราะว่าเรายังไม่รู้โลกนี้ คนที่หวังดีต่อเรา อยากจะให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองมากที่สุดก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ฉะนั้นคนที่เป็นลูกต้องเคารพพ่อเคารพแม่ จึงจะเป็นลูกที่ดีในสังคม และความเจริญก็จะมีกับตัวเรา ถ้าเราทำไม่ดี ไม่เชื่อฟังพ่อ ไม่เชื่อฟังแม่ เราก็จะมีความเสื่อมไปเรื่อยๆ อายุเราก็จะสั้นลง สั้นลง อันตรายก็จะมาหาเราเหมือนกับลูกเป็ด ลูกห่าน ที่พ่อแม่ไม่ได้การรับการอบรมเลี้ยงดู ก็เป็นเหยื่อของสิ่งต่างๆ ไป เจริญพร